พายุฝนกำลังมาพุ่งเข้าไทยเต็มๆเก็บของด่วนพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนจากทางด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงแนวโน้มฝนที่จะเป็นไปในระยะเวลา สิบ วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับซึ่งโดยล่าสุดเดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของประกาศแจ้งเตือนจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นฉบับที่ห้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนล่างคาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่อ่าวไทย ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยส่งผลกระทบดังนี้โดยในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณที่จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา ส่วน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณที่จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและสุราษฎร์ธานี บริเวณที่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนระวังพื้นที่เสี่ยง ที่จะมีอันตรายจากฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง สำหรับอ่าวไทยมีกำลังแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังออกมาประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้ ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบนจะลดลงนะครับ จากความชื้นในบางส่วนจะมาเลี้ยงหย่อมความอากาศต่ำ เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างในขณะนี้ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลฝั่งอ่าวไทย และจะกระจายตัวของกลุ่มฝนเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงพื้นที่ภาคใต้ จะเริ่มจากในวันนี้ในบางพื้นที่กันก่อนนะครับ ซึ่งในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก ชัยภูมิ นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก จะเน้นบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ เน้น เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน จะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จะเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมทะเลนะครับ ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนนะครับ อันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ เนื่องจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้ จะเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวน เข้าสู่พื้นที่ทะเลอ่าวไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทางตอนกลาง ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ดังนั้นนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ฝนยังคงมีลักษณะของการกระจายบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร